คงไม่ต้องพูดอะไรให้มากความกันหรอกนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กดเข้ามาดูในคลิปนี้ ก็น่าจะเป็นเพราะปกคลิปซะส่วนใหญ่กันละนะ ที่ว่าโดยประเด็นของสัตว์ประหลาดอาวุธชีวภาพ จากการทดลองของลัทธิ Los Illuminados อย่าง ยู ทรี ที่สลับใน Resident Evil สี่ Remake นี้นะครับ ไม่ได้ใส่เข้ามาให้หลายคนได้ยลโฉมถึงความน่าเกลียดน่ากลัวของมัน เหมือนกับในภาคต้นฉบับกันเลย ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายไม่น้อยสำหรับแฟนๆ RE บางคน ที่ได้เล่นฉบับ original กันมาแล้ว แต่ไม่ได้เห็นเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้กันครับ โดยสำหรับเจ้า ยู ทรี นั้น ประวัติของมันเนี่ยจะเริ่มขึ้นมาจากการทดลองของ osmund saddler ที่ได้นำเอา ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ แมลง และสัตว์เลื้อยคลานมาหลอมรวมเข้าด้วยกัน พร้อมกับใช้เชื้อปรสิต Plaga ในการฝังเข้าไปในร่างเพื่อควบคุม แต่ก็ได้เกิดความผิดพลาดขึ้นมาทำให้ osmund saddler เนี่ยเลือกที่จะละเลยเจ้าสัตว์ประหลาดอย่าง ยู ทรี นี้ไปนะครับ โดยถ้าให้เรียกให้ถูกจริงๆเนี่ยก็คือ มันคือสัตว์ประหลาดที่เกิดจากการทดลองที่ผิดพลาด จนกลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าเกลียดน่ากลัวนั่นเอง ยู ทรี จัดได้ว่าเป็นความไม่สมบูรณ์ในชนิดของหลักการและสติปัญญา พร้อมทั้งสรีระที่ผิดแปลกไปจากผู้ทดลองที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ครับ แต่สำหรับในด้านการแสดงลักษณะพันธุกรรมทางชีววิทยาเนี่ย ยู ทรี นับได้ว่าเป็นความสมบูรณ์ในเรื่องของความแข็งแกร่ง และการเข้ากันของ ดี เอ็น เอ โดยมันเนี่ยจะเข้าทำร้ายเหยื่อตามสัญชาตญาณ และวิถีของมันเองที่จะเข้ากระโจนใส่อย่างไม่คิดหน้าคิดหลัง ส่วนประกอบของมันเนี่ยจะประกอบไปด้วยร่างกายส่วนบนที่เป็นลำตัวของมนุษย์ มีลักษณะหัวโล้น มีแผลอยู่กลางกระหม่อม ใบหน้าดุร้าย ส่งเสียงคำรามอยู่ตลอดเวลา มันมีฟันที่แหลมคมและมีลิ้นที่ยาว พอจะเลื้อยเข้าทำร้ายศัตรูในระยะประชิดได้ ร่างกายของมันตัวใหญ่กว่ามนุษย์ สองถึงสาม เท่า กระดูกสันหลังของมันเนี่ยยังคงมีความเป็นมนุษย์โดยกำเนิดนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันเนี่ยมีการฝังเชื้อปรสิตเข้าไป ทำให้ส่วนหลังเนี่ยมีการงอกร่างอีกร่างหนึ่งขึ้นมา คล้ายกับสัตว์และแมลงที่มีเขี้ยวอยู่ด้วย โดยสิ่งที่เรียกว่าเขี้ยวนั้น ถ้าหากว่ามันจับตัวคุณได้เมื่อไหร่ มันจะสามารถตัดร่างของคุณขาดเป็นสองท่อนได้ในพริบตา แขนขวาของ ยู ทรี จะมีกรงเล็บแหลมเอาไว้ข่วนศัตรู ส่วนด้านซ้ายจะเป็นหนวดยาวที่หนา ซึ่งใช้เป็นเหมือนแส้ไว้ฟาดและจับฆ่าในเวลาเดียวกัน ขาหน้าและขาหลังทั้งสี่ข้างของมันนะครับ ดูเหมือนจะถูกหลอมรวมด้วยกล้ามเนื้อชิ้นเดียวกัน ราวกับมีลักษณะเหมือนแมงป่องหรือว่าตะขาบ โดยมันจะใช้ความ balance ของร่างกาย เข้าเขยื้อนตัวมาข้างหน้า ซึ่งโดยการเคลื่อนที่ของขาหน้าและขาหลังนี่เองนะครับ ที่ทำให้มันเคลื่อนตัวได้ช้ากว่าที่คิดเอาไว้ ทำให้เราสามารถยิงมันและวิ่งหนีมาได้ง่ายๆครับ โดยเราเนี่ยจะพบกับ ยู ทรี ได้ใน chapter ของเกาะในห้องตู้คอนเทนเนอร์ชั้นใต้ดิน ส่วนนี้นะครับมันจะปรากฏตัวออกมาจากหินนะครับ และทำให้เรากระเด็นเข้าไปอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ โดยเราจะต้องคอยหนีมันและหาทางออกจากตู้ตรงนั้นให้ได้ และเมื่อเราเล่นไปจนถึงช่วงหนึ่งแล้ว มันก็จะเริ่มเผยให้เห็นร่างที่แท้จริงออกมา นั่นก็คือร่างในส่วนของปรสิตที่งอกออกมาจากกลางหลังของมัน ซึ่งเมื่อเราฆ่าส่วนที่เป็นร่างมนุษย์จนตายแล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะจบลงง่ายๆ เพราะส่วนของร่างปรสิตเนี่ยยังคงมีอยู่ โดยเจ้า ยู ทรี ในร่างปรสิตนี้นะครับ จะเริ่มใช้วิธีการขุดดินลงไปข้างล่าง เพื่อซ่อนตัวและเข้าจู่โจมลีออนจากใต้ดิน ทำให้เราจะต้องคอยหาทางหลบเลี่ยงมัน โดยจับจังหวะให้ดีๆ อีกทั้งยังต้องใช้อาวุธโจมตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายนั่นเอง เอาละครับแล้วนี่ก็เป็นส่วนคร่าวๆของประวัติ ยู ทรี ในภาคของฉบับ original นะครับ ส่วนในเรื่องของฉบับรีเมคนั้น มันก็อาจจะมีเค้ามูลบ้างในบางส่วน เพราะถึงแม้ว่าในภาคหลักรีเมคจะไม่มี ยู ทรี ปรากฏออกมาเลย แต่มันก็ได้มีเบาะแสที่เกริ่นถึงปีศาจสองตัว ที่คอยอารักขารามอนซาลาซาอยู่ด้วย โดยตัวหนึ่งก็คือเวอร์ดูโก ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราจะไม่เห็นมันเลยตลอดแทบทั้งเกมครับ เนื่องจากว่าในฉบับ original นั้น มันจะเข้ารวมร่างกับรามอนซาลาซาและควีนพลากาจนกลายเป็นสุดยอดปีศาจปรสิตที่ลีออนแทบจะต้องงัดทุกอย่างออกมาสู้เลยทีเดียวครับ แต่สำหรับในภาครีเมคเราจะเห็นว่ารามอนซาลาซาเนี่ยกลายร่างเป็นปีศาจอยู่คนเดียวเลย ในขณะที่การต่อสู้กับบอส ยู ทรี ถูกตัดออกไปจากภาครีเมคนั้น อันที่จริงแล้วเนี่ยถ้าใครที่ไม่เคยสังเกตนะครับก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ เพราะว่ามันได้ปรากฏอยู่ในรูปแบบของไฟล์ในห้องบัลลังก์ของรามอนซาลาซาที่มีชื่อว่า Chronicle of Pursuit ทู ที่มีการกล่าวถึงรูปแบบการทดลองของเพซันตราที่ถูกเรียกแต่แรกเริ่มว่า ยู ทรี และถูกบรรจุไว้ให้เป็นบอดี้การ์ดชุดดำหรือก็คือหนึ่งในผู้ดูแลซาลาซานั่นเองครับ เอาละครับ แล้วถึงแม้ว่า ยู ทรี เนี่ยจะถูกตัดออกไปจากเกม Resident Evil สี่ Remake แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่า อาจจะมีสัตว์ประหลาดที่ใกล้เคียงหรือว่าคล้ายคลึงกับ ยู ทรี มาปรากฏในรูปแบบของ ดี แอล ซี หรือ Separate Way ที่จะขยายเรื่องราวเพิ่มเติมในส่วนของ เอดา ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไป เราก็มาติดตามไปด้วยกันนะครับ